จักรราศี อินทรากราฟสุรเทพ อี พี หนึ่ง ว่าด้วยมีดวงรวยหรือไม่ ภพกดุมภะวัดระดับ ดวงจนดวงรวย ภพกดุมภะมีพลัง สามถึงสิบสอง ดวงจนและระดับ สาม จนสุด ภพกดุมภะมีพลัง สิบสามถึงยี่สิบสี่ ฐานะดีถึงรวย ภพกดุมภะมีพลัง ยี่สิบห้าถึงสามสิบหก ฐานะรวยถึงรวยสูงสุด เราจะรู้ได้อย่างไรเราก็ต้องเข้าไปใช้โปรแกรมจากราศีอินทรากราฟเสือเทพที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็ม ทู เฟซ ดอท คอม ตามนี้นะครับ พอเข้าไปแล้วเราก็มาเข้าที่ไอตัวโปรแกรมที่สองครับนับหนึ่ง สอง โปรแกรมที่สองคลิกเข้าไป นะครับ แล้วก็ ใส่กรอกข้อมูล นะครับ วันเดือนปีเกิดวันวันเดือนปีเกิดของท่านนะครับแล้วก็กรอกตัวเลขบัตรประชาชนอ่ายกตัวอย่างครูจะกรอกดวงสมมุติให้ดูเป็นตัวอย่างสมมุติว่าคนเกิดวันที่หกเดือน สิงหาคมพศ สองห้าสองเก้าอ่ายกตัวอย่างนะครับ เอเกินหรือเปล่าดูเกินนะครับสองห้า อ่าสองเก้านี่นะครับ สองห้าสองเก้าอ่า ต้องอย่ากรอกตัวเลขเกินนะครับ ต้องสี่ตัวถ้าเกินไม่ได้สองห้าสองเก้าและสมมติว่าเลขบัตรประชาชน ห้าห้าหนึ่งนะครับ สมมติว่าเป็นเพศหญิงนะครับแล้วก็เกิดในช่วงเวลาสัก สิบสามนาฬิกา สิบสามนาฬิกาก็เป็นภาคกลางคืนก็ติ๊กภาคกลางคืนนะครับส่วนนี้ไม่ต้องใส่อะไรนะครับเป็น real time นะครับหลังจากนั้นเราก็เลื่อนลงมานะครับยังไม่มีอะไรเลยหาภพกดุมภะยังไม่เจอเราอยากจะรู้ว่าดวงจนดวงรวยยังไงเราต้องคลิกคำทำนายก่อนนะครับกรอกข้อมูลแล้วก็คำนายปุ๊บอ่าพอคลิกคำทำนายแล้วก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆนะครับตรงส่วนนี้เรียนชั้นสูงยังไม่ต้องรู้นะครับ แล้วก็ เราก็เลื่อนมานะครับ เลื่อนมาปั๊บหาภพกดุมภะก่อนมาดูคำว่าภพตรงนี้ก่อนนะครับแล้วก็ไปดูคำว่ากดุมภะซึ่งหมายถึง จนรวยนะครับ ตามที่ได้กล่าวมาแล้วปรากฏว่าภพกดุมภะมีพลังยี่สิบเก้านะครับ ดวงชะตานี้จึงเป็นดวงชะตาที่ค่อนข้าง รวยนั่นเองนะครับดวงชะตารวยก็คือดวงชะตาตั้งมีพลังภพกดุมภะตั้งแต่ยี่สิบห้าถึงสามสิบหกนะครับถ้าสามสิบหกนี่คือรวยสุดนะครับยี่สิบห้านี่ก็เริ่มรวยแล้วครับยี่สิบหกก็รวยขึ้นกว่ายี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดก็เริ่มรวยขึ้นมากกว่ายี่สิบหกแบบนี้นะครับอันนี้ถือว่ายี่สิบเก้าดวงชะตานี้จึงเป็นดวงชะตาของผู้ที่มีดวงรวยนั่นเองนะครับ นะครับแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูดวงสมมติดวงตัวอย่างต่อไปนะครับต่อจากนี้นะครับก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันในคลิปถัดไปนะครับ